ครับสวัสดีพี่ม่อนแล้วก็คุณผู้ชมครับ
เอ้ยเป็นไงถึงเย็นแล้วล่ะ
ก็ยังดีครับที่มันไม่ผ่านเส้น200วันแล้วก็มีแรงขายนะครับเหมือนเมื่อวานนี้มันสะท้อนถึงความกังวลนะครับของนักลงทุนในตลาดที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าตรงนี้ซื้อหรือยังยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ยังนะฮะรอซื้อที่ตรงไหนนะ
ยังครับยังครับ ซื้อที่เท่าไหร่อาจ จะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าโชคร้ายนี่อาจจะซื้อยอดดอยเมื่อทะลุ 1,480 ก็ได้นะครับคือตอนนี้ยังรอการทะลุผ่าน 1,010 เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับที่ 1,478 ครับผม
อ๋อค่ะก็เมื่อเช้าทะลุไป1480ไม่ทะลุเหรอ
แต่ยืนไม่ได้ครับยืนไม่ได้ครับ
อ๋อต้องรอให้ยืนให้ได้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วทีนี้ถ้าวันนี้ไม่ทะลุแล้ววอลุ่มเยอะอย่างนี้นะครับ
อืม โอ้นี่วอลุ่มเยอะเลยเหรอฮะ
มัน ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับเพราะว่ามัน
อ๋อ วอลุ่มขายอ่ะ
จะกลายเป็นวอลุ่มขายไปครับผม
อ๋ออาการก็
ครับเพราะว่า ภาพของการขึ้นมันขึ้นไม่ได้แล้วก็พอย่อลงมาแล้ววอลุ่มออกอย่างนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืม อืมอืมจ้าจ้างั้นรออาการไปอีกเนาะ
ครับ ต้องรอครับต้องรออยู่แล้วครับต้องรออยู่แล้วครับ
<laughs> คุณธีรศักดิ์รออาการไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมแต่ตัวหุ้นมีอยู่แล้วครับที่ว่า
เดี๋ยว เอามาด้วยเหรอ
น่าสนใจ
มาตัวไหนจ๊ะ
อ๋อตัวหุ้นนะครับ โอเคสำหรับตัวหุ้นนะครับก็ตัวที่เริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับตัว มีตัวเดียวนะครับตอนนี้มีตัวเดียว
ค่ะตัวไหน
ก็คือตัวของสามารถนะครับ
พี่ดูก่อนนะสามารถ
ครับ สามารถ 20.9 เนี่ยแหละครับ
อืม
คือราคาหุ้นของเขาเนี่ยทะลุเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็วอลุ่มเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อทางเทคนิคนะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็อาจจะย่อตัวลงมานะครับหลังจากขึ้นไปไฮแถวๆ
ค่ะ
21.5 นะครับก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับทดสอบแนวต้านที่22กับ23ครับผม
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังตามให้อยู่นะครับแล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือตัวของ TPI Poline ครับ
อ๋อ TPI เป็นยังไงบ้างพี่ไม่ได้ดูเลย
ครับ คือตอนนี้เขามีเขาเรียกทำจุดสูงสุดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆละทะลุ 12.5 ขึ้นมาได้แล้วก็ยังเชื่อนะครับว่ามีโอกาสขึ้นไปแถว
อืม
13.5 ได้อยู่ครับ
อืมค่ะค่ะตัวนี้ก็ตามได้ทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับ ก็ไม่งั้น เดี๋ยวไม่มีหุ้นเดี๋ยวพี่ม่อนไม่โทรมาก็แย่เลยครับ
TPI PI อ๋อ <laughs> โอ้ยมาไม่แปลหรอกหุ้น500ตัวลองเอ้ยมันก็ต้องถูกสักตัว
ครับได้เลยครับไม่หรอกครับไม่หรอกครับต้องดูตัวสวยๆให้ครับ
อ๋อได้ตามเทคนิคเนาะมันก็จะมีผุบผุบโผล่โผล่แหละมันไม่มีใครตายไปทั้งตลาดหรอก
ครับ ครับแล้วตกลงวันเสาร์นี้ของผมรอบกี่โมงนะครับพี่
อะไรนะจ๊ะ
วันเสาร์นี้นะครับ
อ๋อวันเสาร์ลองจะเอารอบกี่โมงนะพี่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อแล้วครับพี่เดี๋ยว
10:30 มั้งจำน่าจะ10 โมงอ่ะเออ
เราคุยกันอีกทีได้ครับ 10 โมงนะครับได้เลย
ค่ะค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ได้คนไปรับก็ได้นะ
อ๋อครับดีครับดีครับดีครับได้เลยครับ
<laughs> วันนั้นค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมวิ่งรอกกันนะฮะ
ครับ ครับ
ได้ลองมาเจอกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่ะ
อ๋อครับ
พี่ขออีกทีตอนนี้
โอเค TFEX นะครับ TFEX
ทีแฟกมาสิเมื่อเช้าเป็นไง
TFEX นะครับก็มียอดต่ำกว่า 1,000 ไปนิดนึงนะครับคิดว่ายังมอง short ได้นะครับตรงนี้ก็ถ้ายังตรงนี้เนี่ย
อ่ะ
1,000 กับ 1,200 นะครับถึง 1,400 เนี่ยตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสลงต่ำกว่า 1,000 ลงไปครับสำหรับตัวของซีรีส์ Z ครับผม
ลงไปเท่าไหร่ล่ะ
ลงไป 988 ครับผมเส้น 200 วันของเซ็ต50ครับ
อ๋อ เอาราคานั้นนะ
ครับวางจุด stop loss นะครับเอาไว้นะครับของสถานะ short นะครับก็คือทะลุ 1,000 กับ 8 จุดขึ้นไปนะครับผม
1,800 จุดขึ้นไปเนาะ
ครับส่วนตัวทอง เกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคครับพี่
ทองลองมาเมื่อเช้าป่ะให้ลองป่ะ
เมื่อเช้าลองแต่ว่าราคาต้องด้านล่างนะครับทีนี้
อ๋อไม่ได้เนาะ
มันตอนนี้คือมัน break downtrend ที่เป็นขาลงของเขานะครับผม ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อทางเทคนิคนะครับคนที่กำลังเล็งทองอยู่คิดว่าตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ
follow buy ได้นะครับ
ลองต่อนะฮะ
open long ได้เลยครับ
ค่ะค่ะก็
แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่
เปิด
ใช่ไหมครับตัวของ
ตอนนี้ 19,300 เมื่อเช้า
ครับ 19,340 นะครับคิดว่ามีโอกาสนะครับขึ้นไปแถวแถว
18,000
มี 19,500 กับ 19,800 ครับผมคิดว่ารอบนี้อาจจะได้ถึง 19,800 ครับเพราะว่าทองเห็นสัญญาณการเบรกขึ้นมาเหนือ 1,300 คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ
เอาสั้นๆเนาะ
ครับใช่ครับ
ทอง ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ